ดีค่ะ แนะนำตัวนะคะ ชื่อกุณธิดาจักรานุวัฒน์นะคะ เอ่อ เป็นครูสอนโยคะ ปฏิบัติครั้งแรกในชีวิตนะคะ เพราะว่า เอ่อ มีกัลยาณมิตร
โดนหลอกมา
ทั้ง ไม่ได้โดน
แต่ก็จำใจมา
ไม่ได้โดนหลอกค่ะ เพราะว่าจริงๆจาก จากการฝึกโยคะเนี่ย มันก็เหมือนกับคล้ายๆกับการที่จะไปสู่การนั่งสมาธิอยู่แล้ว เพราะว่าเหตุผลในการฝึกโยคะอาสนะเนี่ย คือเพื่อจะได้นั่งสมาธิได้นานขึ้น เป็นการฝึกเตรียมร่างกาย ใจของตัวเองเนี่ยคิดอยากจะมานั่งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาส แล้วก็ เอ่อ พอมีโอกาสเนี่ยกัลยาณมิตรชวนมานะคะ ก็เลยมาเป็นครั้งแรก แต่เขาก็เตือนไว้แล้วว่าจะเป็นการฝึกที่ เอิ่ม ค่อนข้างจะ เรียกว่ายังไงดี หนักหน่วงพอสมควร เพราะว่านับ นับดูแล้วเนี่ย สี่รอบ เก้าชั่วโมงครึ่งด้วยกันทั้งวัน ก็แต่เขาคิดว่าจะทำได้ก็เลยลองดู แล้วก็คือจริงๆเป็นคนที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ย จะพยายามทำให้เต็มที่ ฝึกครั้งแรกบอกตามตรงว่ายังไม่ค่อยได้อะไรมากนักนะคะ เพียงแต่ว่าด้วยความที่เรามีเหมือนกับความนิ่งจากการที่เราได้ฝึกโยคะกับการที่ร่างกายเราเนี่ยพร้อม ก็เลยทำให้ปฏิบัติในแง่ของการเดินจงกรมเนี่ยทำได้ง่ายมาก คือ คือเหมือนกับว่าเพราะเป็นสิ่งที่มันเราค่อนข้างจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่พอพูดถึงเรื่องการนั่งสมาธิก็ยังมีฟุ้งอยู่ตลอดเวลา คือจะเป็นบางช่วงที่สามารถจับแล้วนิ่งได้กับยุบหนอพองหนอ แต่บางช่วงก็จะหลุด ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หลุดหลุดได้ได้ หลุดได้ได้อยู่ตลอดเวลา ก็แต่ก็ตั้งใจแล้วว่า เอ่อ ถึงครั้งเนี้ยจะไม่ได้อะไรมากเท่าที่ควร แต่คือจริงไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้อะไรเต็มที่ขนาดอยู่แล้ว แต่ว่าจะตั้งใจมาปฏิบัติอีกแน่ๆค่ะ